เดินมาได้พักหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆ ที่ยายเพ็ญจะไปฉีดยาเข็มที่3ถ้ามองจากนี่ก็จะเห็นห้องโถง ตรงไหนเนี่ยค่ะห้องโถง อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเดินอ้อม ทางนี้ค่ะทางนี้ ส่วนที่เป็นไฟสว่างสว่างบ้านหลังโตๆที่ไฟเยอะๆนั่นคือสระว่ายน้ำ ว่ายน้ำข้างในนะคะ ตอนนี้เขากำลังปิดเพราะว่าเชื้อกำลังแพร่ รอบที่4อะไรก็ปิดหมดเลยค่ะ เดินอ้อมไปทางนี้ เขาจะปิดจนถึงเดือน ธันวา วันที่22ธันวา ข้างในก็จะมีทั้งออกกำลังกาย ทั้งสปา แล้วก็ว่ายน้ำแผนก ผู้ใหญ่ แผนกเด็ก เขาจะกั้นเอาไว้ เป็นเขตๆคือ ช่องที่เด็กเล่นเขาจะได้ไม่รบกวนผู้ใหญ่ค่ะ เพราะผู้ใหญ่ว่ายน้ำส่วนเด็กเล่นตูมตามตูมตาม เขาจะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วน มีระเบียบมากเลยค่ะ กว้างไหมคะเพื่อนๆ กว้างมากเลย ทางเข้าอยู่ฝั่งนู้นค่ะตรงมุมนู้น ทำทันสมัยมากเลยค่ะ มี3ชั้นข้างใน เขามีทั้งออกกำลังกายหลายแผนก ส่วนห้องโถงว่ายน้ำก็ด้านล่างนี้ ตอนนี้เขาปิดเลยค่ะเพื่อนๆ เงียบหมดเลย เงียบหมดเลยค่ะ ปกติที่คนจะเจี๊ยวจ้าวน้ำก็นิ่งไม่มีคนว่ายน้ำเลย เศร้าจังเลยเนาะ ไปเดินต่อจ้ะ ทางนี้แหละจ้ะ เป็นทางที่เดินไปฉีด วัคซีนเข็มที่3ไปฉีดยาป้องกันไข้หวัด แขนด้านซ้ายยังไม่หายดีเลยค่ะยังปวดๆอยู่เลย เดี๋ยวจะไม่ให้เขา เอาเข็มมาทิ่มด้านซ้ายอีกค่ะเพราะมันยังเจ็บอยู่2วัคซีนแขนเดียวกันไม่ไหวค่ะ เดี๋ยวเป็นไข้ ส่วนด้านนี้เป็นสนามฟุตบอล หน้าร้อนก็เล่นฟุตบอลกัน ส่วนหน้าหนาว เขาจะเล่นสเก็ตแล้วก็แบนดี้ หน้าหนาวไม่มีฟุตบอลแต่มี สปอร์ตสำหรับ หน้าหนาว เย็นๆคนจะเยอะมากเลยค่ะเขาจะเล่นแบนดี้เล่นสเก็ตกัน เป็นลานที่ใหญ่มากเลยค่ะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เล่นปนกันแถวนี้เลยค่ะ กว้างมาก ส่วนบ้านหลังนี้ก็เป็น sport club หลังใหญ่มากเลยค่ะทันสมัยจริงๆและฝั่งตรงมุมนี้ก็เป็นที่ออกกำลังกาย ที่ยายเพ็ญเคยมาออกแรกๆตอนเขาเปิดใหม่ ใกล้จะถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ ถ่ายเข้าไปก็เห็นแล้วค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ Hi for ที่พัก มาแต่เช้าคนไม่เยอะค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็นั่งรอค่ะเพื่อนๆ